ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก ศูนย์สี่ศูนย์สี่แปดศูนย์ ล่าง ศูนย์สี่ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะที่โชคที่หมานกันครับผมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานนำเพิ่นจักเทื่อครับผมอย่าลืมครับพี่น้อง เข้ามาแล้วนะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมครับที่สำคัญครับพี่น้องครับอยากโชคอยากหมานแอดไลน์เข้ามากันเลยครับผม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ครับผมยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมบ่าวแหลมครับผมมีห้องหวยหุ้นหวยฮานอยครับมีพี่น้อง เอฟ ซี ได้ลุ้นได้เฮกันทุกมื้อครับมื้อนี้กะครับตอนนี้กำลังคึกคื้นครับพี่น้องครับถือว่าบรรยากาศในห้องนี้สุดยอดอีหลีครับผมครับ ต้องเข้ามาเบิ่งกันเองครับพี่น้องจะได้รู้นะครับเนาะว่าตัวเลขว่าแนวทางครับผมครับมีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมหลายอาจารย์ครับผมมีทั้งหมดสี่อาจารย์นะครับเนาะครับในการวางตัวเลขวางแนวทางครับผมให้พี่น้องครับได้ถือใจกันเลยแหละครับผมครับฝากกันเอาไว้ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ขอประทานอภัยครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องกลับมาติดตามนะครับเนาะเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาของพ่อแต้มครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับลาวพัฒนาของพ่อแต้มครับ ในงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปครับผมครับ บ่าวแหลมล่ะหา ตัวอย่างบ่เห็นครับพี่น้องครับ ลูกชายพับจรวดแล้วได้บุญนี่ <laughs> ครับต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องนะครับเนาะครับผมครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับผมพี่น้อง เอฟ ซี พร้อมแล้วเขาบ่เบิ่งกันเลยครับสำหรับงวดนี้พ่อแต้มมีตัวใดกันบ้างนะครับเนาะครับอย่าลืมว่าสำนักของพ่อแต้มครับผมเป็นสำนักครูบาอาจารย์ครับผมตัวเลขประมาทบ่ได้ครับจริงที่สำคัญเลยก็คือเลขวิ่งครับผมครับเลขวิ่งนี่เก่งอีหลีครับ หลุดบ่พองวดครับพี่น้องเขาคือเก่านะครับเนาะ ครับอ่ะเบิ่งกันครับผมครับกับตัวเลขกับแนวทางนะครับเนาะของพ่อแต้มครับขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม จัดเวทีให้พี่น้องจักนิดหนึ่งครับ ครับเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องครับ เบิ่งกันครับผม ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงนะครับเนาะ วันศุกร์ ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ลาวพัฒนาครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามครับผมตัวเลขแนวทางครับของพ่อแต้ม ครับก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับไปยังพ่อแต้มครับที่กรุณาตัวเลขแนวทางให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับ อ่ะมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันเลยครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด ครับบนล่างวิ่งรูด แปดกับสามครับผม ครับสำหรับเลขวิ่งครับฝากไว้ด้วยพี่น้องครับถึงงวดที่ผ่านมาจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าครับผมเลขวิ่งครับ บ่เคยหลุดต่อกันดอกพี่น้องครับสำหรับพ่อแต้มครับผมอ่ะมาเบิ่งกันครับ เด่นเลยพี่น้องครับเด่นให้พี่น้อง เอฟ ซี กันเลยแหละครับผมเด่นแปดรองสามนะครับเนาะครับเลขแปดงวดนี้ครับถือว่ามาแรงครับพี่น้องอย่าลืมเด้อครับผมแคปหน้าจอเสร็จเวลานั่นก็เอาไปเทียบเคียงกันเนาะครับเนาะครับกับหลายๆสำนักกัน ครับมาเบิ่งครับผมสำหรับตัวเลขครับผมจับคู่ครับ ไปเบิ่งเลขติดกันก่อนนะพี่น้องติดบนล่าง แปดเก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ด เบิ่งเลขติดเลขจับคู่เลยพี่น้อง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดครับผม ครับสำหรับเนาะครับเนาะตัวเลขครับผม ถึงตัวเด่นแล้วพี่น้องบัดนี้ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดครับผม ครับ ถือว่า พ่อแต้มนี่เลือกตัวเด่นอีหลีครับพี่น้องเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี กันเนาะครับเนาะ อ่ะ มันยังไงก็ขอให้เขาปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี จะได้ครับผมเฮกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขครับผมฝากกันเอาไว้ผมขออนุญาตด้วยพี่น้องว่าจะขีดเส้นแล้วเลยขึ้นไปหาตัวเลข <laughs> ครับผมอ่ะนี่คือตัวเด่นๆครับ ขออนุญาตครับ สร้างความแตกต่างไว้ให้เลย อ่ะสำหรับตัวรองครับเนาะศูนย์ห้าศูนย์หกครับผมศูนย์เจ็ด เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ด ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบนะครับเนาะ อย่าลืมได้พี่น้องเขามาเห็นคลิปนี้แล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเอาไว้นำเด้อพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะในการถ่ายทำคลิปต่อไป ครับบ่าวแหลมก็จะพยายามครับผมวิเคราะห์ตัวเลขแนวทาง ครับหาตัวเลขหาแนวทางเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามได้รับชมกันครับอยู่ทุกมื้อนะครับเนาะ ครับแต่ว่าใครคันอยากอยู่กับเห็นบ่าวแหลมเห็น พูดคุยกันทุกมื้อก็คือแอดไลน์เข้ามาเลยพี่น้องครับเพราะว่าบ่าวแหลมก็ อยู่กับห้องนะครับเนาะห้องหวยอยู่แล้วครับผมครับดูแลพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกันไว้ครับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับอย่าลืมครับผม สำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมตัวเลขอยู่ในขณะนี้แคปหน้าจอครับผมครับตัวเลขของพ่อแต้มพารวยครับผมครับงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาครับขอให้ปังๆกันเด้อพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับเนาะ เป็นแฟนคลับแฟนช่องของบ่าวแหลมอยู่แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณให้พี่น้องโชคโชคมันมันครับผมลำลำเรื่อยๆครับรวมถึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็เพิ่งจะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะครับเนาะก็ขอให้พี่น้องปังๆเด้อมาเจองวดแรกก็ขอให้ ครับโชคหมานน้ำบ่าวแหลมเลยครับบ่าวแหลมเป็น ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งนะครับเนาะที่ครับนำโชคนำหมานไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับหลายคนเลยแหละพี่น้องครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่นำบ่าวแหลมครับบางท่านเข้ามานี่ ลำบากเพิ่นว่าครับมาพอบ่าวแหลมแล้วครับกับพ่อได้มีเงินซื้อปลาทูว่าได้เพิ่นว่าครับก็ถือว่าเนาะครับเนาะครับ ส่วนหนึ่งถึงจะน้อยนิดครับแต่บ่าวแหลมกับภาคภูมิใจครับผมครับคือเวลาอยู่นำกันก็ให้แนวความรู้ทุกอย่างครับผมครับคลิปเลขคลิปแนวทางก็ให้ระมัดระวังอย่าให้มันเป็นการพนันเนาะครับเนาะครับเพราะว่าบ่าวแหลมกับบ่สนับสนุนให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับเล่นการพนันแต่บางครั้งนะครับเนาะตัวเลขครับผมก็คือตัวเลือกครับผมครับพิจารณากันดีๆให้ใช้วิจารณญาณในการติดตามในการรับชมเนาะครับเนาะครับพี่น้องเข้าใจบ่าวแหลมเข้าใจกันกะกับอยู่กันได้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องปังๆกันครับผมบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยขอตัวลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับผม